ทนายเจมส์เผยบาดแผลบนลำตัวพิมพ์ ไม่ได้มีการตั้งใจที่จะฆ่า ข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยทีเดียว กรณีนักแสดงวัยรุ่นซีรีส์วายชื่อดังอย่างทอยทอยธนภัทร เหตุใช้มีดแทงแฟนสาว ที่ชื่อว่าพิมพ์ ยี่สิบ บาดแผลจนเสียชีวิต สร้างความตกอกตกใจให้กับใครหลายคนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ทอยทอยก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น และถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี ซึ่งศาลได้คัดค้านการประกันตัว หวั่นทอยทอยหลบหนี เพราะเป็นคดีที่รุนแรงล่าสุดทางด้านทนายเจมส์นิติธร ทนายความฝั่งทอยทอยได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวช่องวัน บอกว่าแม้ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัว แต่มั่นใจว่าในชั้นศาล ทอยทอยได้รับการประกันตัว อย่างช้าสุดคาดว่าจะวันอังคารที่สิบนี้ เพราะทอยทอยไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี ในขณะเกิดเหตุก็ยืนรอตำรวจรอมอบตัว คาดว่าเงินประกันน่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท อาจจะได้ติดอุปกรณ์กำไล อี เอ็ม ถ้าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่งทนายเจมส์ตั้งข้อสังเกตบาดแผลบนลำตัวของผู้ตาย มีรอยลึกสองแผล ดังนั้นอาจเป็นไปได้ เรื่องการทำร้ายตัวเอง เพราะผู้ตายเคยมีประวัติการรักษา ป่วยโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้า บวกกับอาจมีการต่อสู้แย่งมีดกัน เลยอาจเฉี่ยวไปโดน คงไม่ได้มีการตั้งใจฆ่าแต่อย่างใด ซึ่งบาดแผลอันนี้ ยี่สิบ แผล มีลึกแค่สองแผล โดยหลักธรรมชาติมนุษย์ต้องต่อสู้ เพื่อปัดป้องต้องเอาชีวิตรอด เพราะฉะนั้นบาดแผลเป็นไปไม่ได้ ที่จะเรียงตัวสวยงามเป็นกลุ่มเป็นก้อน ขนาดรอยแผลเท่ากันหมดเลย ใครที่มาให้การว่าตัวผู้หญิงไม่เคยฆ่าตัวตาย กรุณาไปดู เฟซบุ๊ก ของเขา กรุณาไปดู ไอ จี ของเขา เขาก็โพสต์อยู่ว่าเขาพยายามฆ่าตัวตายมาสิบครั้ง ซึ่งอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องรอติดตามกันดูค่ะ